ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ขอขอบพระคุณท่านประธานอย่างสูงยิ่ง ที่ได้กรุณา จังหวัดหนองคายเขตสิบสอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นาย
ผมก็ดีใจนะครับที่ได้เห็นนะครับส่วนท้องถิ่นที่ช่วยกัน ในการที่จะทำยังไงบ้านเราจะมีรายได้ มีนักจากการท่อง
ใช่ โย ใช่โย
บุคคลสำคัญอยากจะขออนุญาตแนะนำพี่น้องประชาชนนะคะให้รู้จัก เขาเอิ้นพ่อบักเสือพ่อบักเสืออยากพูดจา
นี้ดีใจและก็ภาคภูมิใจ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ แต่เราก็มีความภาคภูมิใจ สองสามกดรัวๆครับ อ่าขอบคุณครับ อ่ามาครับหมอ
นะคะอยากจะให้ทิปนะคะค่าครีมกันแดดกับนักร้องก็เชิญนะคะ <laughs>